แล้วแต่ก่อนนี้ตลาดน้อยยังไม่ได้บูมยังไม่มีใครมาเที่ยวตลาดน้อยเลยด้วยซ้ำถามว่าตลาดน้อยอยู่ไหนทุกคนบอกตลาดพลูอย่างเช่นเราบอกลูกค้าเราอยู่ตลาดน้อยเนี่ยอยู่ไหนพี่ เราต้องบอกเยาวราช นะครับหัวลำโพงสี่พระยาอย่างเงี้ยก็ถึงจะรู้จักเมื่อก่อนไม่มีใครรู้จัก
ผมเกิดผมเกิดตลาดน้อยเลย ครอบครัวตอนนี้ก็อยู่ตลาดน้อยหมด นะฮะมีลูกสาวสี่คนนะครับ แล้วก็คือแรกๆเนี่ยจำได้ว่าหน้าหน้าบ้านเนี่ยจะมีราง รางรถ รางรถไฟหรือรถรางเนี่ย นะครับ แล้วก็มีอักษรจีนในชุมชนยังพูดภาษาจีนแต้จิ๋วกันอยู่เลย ผมทำธุรกิจตอนก่อนนี่เป็นเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับชุมชนมาตลอด แรกๆเนี่ยเป็นร้านวิดีโอ สมัยก่อนที่ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ววิดีโอของเรานี่ก็เป็นเจ้าแรกของตลาดน้อย นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำมินิมาร์ทซึ่งก็เกี่ยวกับชุมชนอีก แล้วหลังจากมินิมาร์ทก็มาทำวิดีโอเกม คือเป็นเป็นอะไรที่เกี่ยวกับชุมชนทั้งนั้น ตั้งแต่เด็กนะฮะเรามีความติดต่อหรือ connecting กับ ลูกค้าเราที่อยู่ในชุมชน ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่
คือ ตอนที่มาทำสระเนี่ยนะครับ ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยคิดแค่ว่ามีเงินก้อนเดียวเนาะมันก็ต้องเอามาลงที่บ้านแล้วก็ต้องทำธุรกิจไปด้วย ถ้าเงินก้อนนั้นมาทำบ้านเนี่ยให้มันดั่งเดิมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ด้วย เพราะอะไรเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการ reinstallment เนี่ยนะครับ ตอนนั้นสามสิบล้านก็ไม่อยู่ เรามีเงินอยู่เบ็ดเสร็จเงินสดที่มีในบัญชีเนี่ยตอนทำเสร็จแล้วเนี่ยเหลืออยู่พันบาท นะครับ ธุรกิจต้องหยุดด้วยอะไรด้วยก็มาลง ตอนนั้นไม่คิดอะไรคิดเพียงแต่ว่าบ้านฉัน นะครับไม่มีใครมาช่วยฉันอยู่แล้ว
ผมโดน disrupt ตั้งแต่ทุกธุรกิจเลย แต่เราเราพยายามที่ว่าจะโดดหนีก่อน หรือโดดทำอย่างอื่น เพื่อรับช่วงต่อต่อเนื่องไป นะฮะแล้วก็ให้มันเข้ากับครอบครัวครอบเออแล้วก็ให้เข้ากับสภาพร่างกายของผมด้วย เราก็มาคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรที่มันต้องยั่งยืน พอยั่งยืนเนี่ยเราก็คิดถึงเอ่อ asset อสังหา ที่ที่ว่าเออพอจะทำเอ่อเอาผลกำไรจากที่เราทำมาเนี่ยมาลงทุนในก้อนใหม่ศึกษา
เสร็จแล้วพอเรามาลงปุ๊บเนี่ยก็เริ่มมีคนเข้ามาดูนะครับอย่างเช่น นักเรียนดำน้ำบ้างเพื่อนคุณแม่แล้วกันเนาะแล้วก็ คนนู้นคนนี้ซึ่งบ้านเราเปิดอยู่แล้วอ่ะเป็นเป็นบ้านที่เป็นศูนย์รวมของคนเยอะๆอยู่แล้ว บางคนบอกเฮ้ยคิดยังไงว่ามันสร้างสระกลางบ้านขนาดนี้นะครับมัน มันเป็นเรื่องว่าถ้าไม่มีสระไม่มีบ้าน วัตถุประสงค์มันคืออันนี้คำว่าไม่มีสระไม่มีบ้านคืออะไร ถ้าไม่มีเงินก้อนนั้นมาสร้างสระและเรโนเวทบ้านในคราวเดียวกัน ให้เราอันนี้ไปทำธุรกิจเราไม่ได้หมายความว่าเราจะกำไรนะ แล้วมีเงินกลับมาซ่อมบ้านนะ เพราะนั้นเราก็ไม่เป็นไรก็ก็สร้างสระแต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องใช้ไอเดียด้วย
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคุณค่าในตัวของมันเองอยู่แล้ว นะฮะประวัติศาสตร์ชุมชนที่เขาเดินไปเดินมาบางบางลูกค้าผมบางคนเนี่ยเขามานั่งอยู่แค่แค่หน้าปากซอยอะเดินคนดูคนเดินเข้าออกนะฮะแต่ที่สำคัญจริงๆหลักใหญ่เนี่ยความต้องการที่เขามาพักเนี่ย เขาจะเห็นพวกนี้ เพราะฉะนั้นข้อมูลออกมาชัดเจนนะฮะว่าเขาต้องการอัตลักษณ์หรือความความเป็นชุมชน อันนี้คือจุดขาย อันนี้คือจุดขายจริงๆผมว่าไอ้ตัวนี้เป็นประเมินมูลค่าไม่ได้แล้วมันจะยั่งยืนถ้าชุมชนช่วยกันรักษาไว้ให้มันยั่งยืน แต่ถ้าชุมชนไม่ไม่เข้มแข็งเมื่อไหร่เนี่ย นะฮะผมว่าธุรกิจผมก็จะมีจะมีปัญหาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำยังไงให้เติบโตไปพร้อมชุมชน
ถามว่า อยากให้คนไปเที่ยวตลาดน้อยมากไหมอยาก อยากให้มาทำอะไรในมุมดีนะ อยากให้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับของตัวเราเองนะ ไม่ใช่ของใครของตัวเราเองเนี่ย แต่ทีนี้เนี่ย การคงอยู่ของตลาดน้อยในโซเชียลเนี่ยอยากจะให้บ่งบอกให้ถึงว่าอะไรเรียนรู้แก่นแท้ของมันก็คือเมื่อคนภายนอกเข้ามาแล้วไม่เรียนรู้ ว่าชุมชนนี้คืออะไรคือ คนจีนย้ายมาจากเมืองจีนเสื่อผืนหมอนใบไม่มีที่ไปขึ้นท่าเรือที่นี่ แผ่นดินนี้เขาอนุญาตคุณปูเสื่อผืนวางหมอนใบนั้นได้ ตื่นเช้ามาข้าวจะไม่ถึงท้องก็มีคนจีนด้วยกันเนี่ยที่มาปักหลักปักฐานอยู่ก่อนแล้วเนี่ย หุงข้าวให้ อยากมีงานมีแรงก็ไปแบกข้าวสารขึ้นเรือ แบกเสร็จเขาให้ติ้วคุณอันหนึ่งติ้วอันหนึ่งเสร็จเอาติ้วนี้มาแลกเงินตอนเย็น คุณขยันคุณแบกสิบใบคุณได้สิบติ้ว จากมีกับข้าวกิน ข้าวกินแล้วซื้อกับข้าวได้แล้ว มันคือ ถ้าพูดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามันเป็น land of opportunity ในเมืองไทยก็คือตลาดน้อยราชวงศ์ทรงวาดเนี่ยนะครับ เรือมาจอดคนจีนลงใครจะไปไหนไป ไปไหนไม่ถูกทำงานที่นี่มีข้าวกินมีงานทำมีเงินใช้ตั้งตัวได้ แล้วนั่นไม่ใช่เหรอที่ปู่ย่าตายายทุกคนเนี่ย เล่าให้ฟังว่าไอ้รู้รู้ไหมกว่าที่วันนี้ลือจะมีเฟอร์รารี่ขับเนี่ย อัวมาจากเมืองจีนนะอัวต้องทิ้งหมดเลยเงินส่งกลับบ้านก็ไม่ได้
Asset นี่สำคัญ มันต้องมี value value ภายในเนี่ยต้องสะอาด นะฮะ คนที่จะทำให้มันสะอาด ทำให้มันมี value คงเดิมได้ก็คือพนักงานของเรานี่แหละ ถ้าเราไม่มีพนักงาน asset ของเราจะหมด value เสื่อมค่าลง นะฮะ และการพักการที่เราจะเป็น good will ของเราเนี่ยก็จะแย่ไปด้วย เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องไปด้วยกัน แต่ผมก็เป็นห่วงอย่างมากนะ ต้องให้ภาครัฐ เปลี่ยน เปลี่ยนก่อน ไม่งั้นชาวบ้านจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ นะฮะ คือคุณต้องถอนหมุด ชั่วโมงนี้คุณต้องให้โอกาสเขานะฮะ ถ้าคุณไม่ให้โอกาสเขา เขาไม่สามารถอยู่ได้อ่อนแอ asset ของเขา จะเปลี่ยนมือ พอเปลี่ยนมือคนแรกมันจะเป็นโดมิโน พอเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ย มันจะกลับมานี่มันจะยาก ถ้าอยู่ตกอยู่ในมือหรือว่าเป็นสัญญาของชาวต่างชาติ หรือแม้แต่ landlord ใหญ่ๆ ที่เขาจะพลิก พอพลิกปุ๊บ ชาวบ้านต้องย้ายออก แล้วจะกลายเป็นตัวตึก นะฮะ ตัวตึก เสน่ห์ความขลัง จุดขายของเราจะหายไปเลย
แต่ขณะเดียวกันมัน มันต้องเป็นอะไรบอกมันจะต้องทุกคนต้องทำตามกฎกติกา นะครับอย่างอย่างตลาดน้อยตอนนี้ก็ก็ก็ยังถือว่าน่ารักอยู่ แต่ประเด็นก็คือว่าเราจะต้องทำความเข้าใจหรือว่าอาจจะไปสร้างสมมติในอนาคตน้องๆอาจจะไปหรือว่าคนฟังอยู่เนี่ย อาจจะมีแนวคิดจะไปสร้างชุมชนตัวเองให้เป็นที่ชุมชนท่องเที่ยวเนี่ย เราต้องนึกภาพวันที่มันเจริญสูงสุดด้วย แล้วปูฐานจากข้างล่างก่อนจะไปถึงตรงนั้นน่ะมันควรจะเป็นยังไง